ติดตามต่อนะคะ
ว่างก่อน ว่างเลยครับ
ติดตามต่อเลยนะคะ มาเด้อ ปักที่นาแล้วนะคะ อันนี้วันหนึ่งบ่ อันนี้เหมาจ่ายนะคะ วันหนึ่งสี่ ก็เหมาจ่ายวันหนึ่ง
ค่าชั่วโมง ชั่วโมงละ 600
เหมาจ่ายวันหนึ่ง 4,000 นะคะนี่ ตรงนี้ 4,000 นะคะ เหมาจ่ายวันหนึ่งค่ะ 4,000 นะคะ เป็นรถใหญ่ๆค่ะ รถใหญ่ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ มาชมกันแม่เพียวเด้อ เพราะว่าตรงนี้นะ เขาก็จะทำนาปังเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะมันไม่ใช่ของแม่เพียวนะคะ ของป้าอุ้ยที่ปลูกถั่วลิสงนานแล้วค่ะ ตอนนี้เลยแกมาทำนาปังค่ะ ของแม่เพียวน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เป็นคิวของพรุ่งนี้ มาเบิ่งนำกัน มาส้มนำกันเลยจ้า เบิ่งนี่เจ้า บรรยากาศกลางทุ่งบ้านเฮานะคะ เบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งนี่งามขนาดชีวิตค่ะ บรรยากาศเย็นๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เบิ่งนี่ อยากมืดๆนิดนึงเด้อ มาชมมุมสูงกันนะคะ มาชมมุมสูงกับแม่เพียวเด้อ นะคะนี่ เริ่มปักไถแล้วนะคะ อยากสั่นๆนิดนึงนะคะ อันนี้มุมสูงนะคะ มุมสูงเด้อ นี่นะคะ ที่นามุมสูงนะคะ บรรยากาศท้องทุ่ง ณ บ้านแม่เพียวนะคะ บ้านหลังนี้ก็อยู่ใกล้กับแม่เพียวค่ะ ติดๆกันเลยค่ะ บรรยากาศช่วง 4-5 โมงเย็นนะคะนี่ เด้อ บรรยากาศบ้านแม่เพียวนี่ วิวดี บรรยากาศดีนะคะ เบิ่งนี่ วิวดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆนะคะ ค่อยๆ เดี๋ยวผู้ชมจะลายตานะคะ เดี๋ยวผู้ชมเพิ่นจะลายตาเด้อ คักขนาดค่ะบรรยากาศเด้อย่างค่ะ ป้าโอ้ย เจ้าย่างรถจะเอากระเป๋าเงินมาให้ค่อยแน่ กระเป๋าเงินอยู่รถน่ะ ค่อยปะไว้อยู่หั่น ฮะ บ่มีหยังดอกเนาะ เออ เจ้าแย่งเบิ่งให้ค่อยแน่เด้อ บ่ เจ้ายืนอยู่หั่น เจ้าแย่งเบิ่งแน่ เดี๋ยวค่อยสิไปเอา ถ้ามากะหมาเจ้าต้องเห่าเนาะ พอดินเจ้าคักขนาดปะอุ้ยเอ้ย ดินเจ้าคักขนาดเลย มาชมวิธีการปรับที่นานะคะ ปรับที่นา ปรับที่นาจากไอ้3-4ให้นา มาเป็นให้ละไร่นะคะ มาชมเด้อ ปราบนานะคะเขาเรียกภาษาแม่เพียวเขาเอิ้นว่าปราบนาค่ะปราบนานะคะนี่เสียงดังนิดนึงเด้อ ถ้าปราบนาต้องใช้รถรุ่นนี้นะคะถ้ารถสีแดงธรรมดาเฮาหัน มันบ่มีแห้งค่ะบ่สู้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะ จะมีแห้งกว่านะคะ แล้วก็พานเพิ่นก็จะเอาลงลึกค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะเอาลงลึกนะคะ พานเพิ่นก็ดี เอาลงลึกนะ แล้วคิวเพิ่นของไอ้รถคันนี้เป็นหลานของแม่เพียวเด้อเป็นหลานชายแท้ๆหรอกค่ะ ลูกของพี่ชาย แต่ว่าพี่ชายคนละพ่อคนละแม่นะคะ สักแม่เพียวก็เป็นน้าสาวค่ะน้าสาวเขา คิวเพิ่นหายากนะคะ หาไม่ได้ง่ายๆค่ะ คิวเพิ่นนะ คิวเต็มค่ะ ต้องจองค่ะ ท่านผู้ชมต้องจองเพิ่นนะคะ ต้องจองปานหมอลำเลยค่ะนี่ จองข้ามปีนะคะ ถึงจะมาได้ เพราะว่าใครก็ต้องการรถคันใหญ่แบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชม ถ้ารถน้อยนะมันไม่เข้าค่ะ ถ้ามันไถไม่เข้าลงไม่ลึกแล้วก็ผ่านมันเอาผ่านเบอร์ มันเบอร์อย่างก็เบอร์อย่างเพราะอุ้ยผ่านลงนี่ เขาก็บริถามแต่บางเนาะ อันนี้มันเป็นผ่านลงลึกนี่ เวลาเขาหว่านเข้าหว่านอย่างหน้าปังนะมันสีงามนะปุ้ยเนาะ มันจะงามนะคะ ถ้าไถลึกๆนะ ถ้าไถตื้นๆนะกะ ข้าวบ่งามค่ะมันก็สิแข็งค่ะ และสักพักนึงป้าอุ้ยไถแล้วเรียบร้อยแล้วป้าอุ้ยเพื่อนก็จะเอามูล ขี้งัวขี้ควายนะคะ มาโรยค่ะโรยให้ เพราะว่าไถแบบนี้แล้วหน้าดินหายนะคะ ต้องเอาขี้งัวขี้ควายมาโรยค่ะ มา โรยมาปรับสภาพแล้วก็ขี้หมูขี้ไก่แบบนี้นะคะ จะมาโรยโรยโรยใส่ไม่เยอะค่ะ ใส่สัก 4-5 กระสอบค่ะโรยโรยพอให้ดินเพ่นงามเพราะว่าหน้าดินเพ่นไม่มีแล้วนะคะ หน้าดินเพ่นไม่มีแล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพโรยเข้าไปค่ะ อันนี้นาปังนะคะนาปังค่ะนี่นาปังนะ ทำแปลงละ1 ไร่ ปีนี้ป้าอุ้ยบอกว่าเพิ่นทดลองค่ะเพิ่นทดลองก่อน1 ไร่1 ไร่กว่าๆบอกป้าอุ้ย ไร่กว่าเพิ่นทดลองกันนะคะ เดี๋ยวปีหน้านะเพิ่นจะเอาออกอีกค่ะทางโน้นแหละค่ะทาง แฟนแม่เพียวยืนโน่นแหละค่ะเพิ่นจะเอาออกทางโน้นอีกค่ะจะเอาออกอีกประมาณ2-3 ไร่ ปีหน้าน่าจะได้เยอะกว่านี้ ปีนี้เพิ่นทดลองค่ะ เพราะว่า เพิ่งได้พลังงานแสงอาทิตย์เพิ่งวางไม่ถึงปีค่ะพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เพิ่นจะลองเบิ่งว่า พลังงานแสงอาทิตย์เพิ่นนั่นหน้ามันสิไหลบ่มันสิพอบ่แบบนี้ค่ะมันสิพอฮอดนาปังบ่เพราะว่านาปังน่ะช่วงท้องน่ะจะใช้น้ำเยอะนะคะช่วงท้องน่ะช่วงข้าวท้องน่ะ จะใช้น้ำเยอะค่ะถ้าน้ำบ่พอกับเพิ่นก็ จะแคระแกนนะคะเพิ่นจะบ่งามค่ะแล้วก็รวงเพิ่นก็บ่ยาวค่ะ เพิ่นจะยืนและเพิ่นจะสตาร์ทเลยนะคะตอนที่เพิ่นท้องนะคะต้องเร่งน้ำช่วงนั้นค่ะ ช่วงหว่านแรกๆนะก็ไม่เป็นไรนะคะน้ำนิดหน่อยก็ได้พอเป็นที่ตมเนี่ยก็ได้ค่ะ แต่ของป้าอุ้ยน่าจะปลอดหอยเชอรี่เนาะป้าอุ้ยเนาะ เพราะว่าเพื่อนนี่เพิ่งทำครั้งแรกหอยเชอรี่ไม่มีแต่ทางแม่เพียรหอยเชอรี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เก็บไปเลยค่ะเป็น 4-5 กระสอบปุ๋ยนะคะหอยเชอรี่ใครอยากได้หอยเชอรี่ก็มาเอาอยู่นาแม่เพียวเด้อยามแม่เพียวทำนาปังนะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะหอยเชอรี่นะมาเอาเลย 2-3 กระสอบปุ๋ยนะ มาเอาเลยค่ะแม่เพียวจะบอกว่าค่ะไปมาเก็บช่วยเลยค่ะ เบิ่งนี่เด้อค่ะขณะบรรยากาศกลางทุ่งนะคะ วิวดีบรรยากาศดีนะคะณ กุสุมานบ้านแม่เพียวนะคะนี่ วิวดีวิวสวยนะคะ เบิ่งค่ะบรรยากาศนี่คักขนาดเลยค่ะ บรรยากาศไปคักขนาด บรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศนี่ ท้ายหันดิ เราก็ยืน
เรื่องนี้
นี่นะคะมาติดตามต่อเด้อน้ำสระป้าอุ้ยนะคะนี่งามขนาดเลยค่ะปุ้ยบางน้ำเลยค่ะท่านผู้ชมน้ำเจ้าคือเขียวเนี่ยนี่ป้าอุ้ย
เอองามขนาด
น้ำคือเป็นสีฟ้า
เออ
อายางบอกกับนั่งตะวังไปตะวังกับเป่าหูกูจริงๆจะเบิ้งคุณนะพี่เอ้ยเบิ้งคุณนะ
ว่าการพูดยากนะฮันเลยเนาะ
ก็คิดบ่คิดว่าสิมาเพราะว่าให้ตาเราถามมันเลยว่ามื้ออื่นสิไปไทยค่อยอยู่บอก ก็ยังให้ค่อยย่างข้ามมาค่อยก็งุดงิด
ทำไมมันไปเขาดี
ฮะ
ไปเขาดี
ไปค่อยมันคือสิข้ามค่อยได้ แต่ว่าปู้เงินก็ค่อยเสียก็ยังให้ค่อยมาถามอีก เฮ็ดให้แล้วก็บ่แล้ว
แค่ถามแค่ไปไซส์
แต่ละมันละบ่ยังก็น่าไม่เก่งหิทีนะ
มาฟันนี่ดังว่ากับเนี้ย อายักกับเนี้ย มันต้องแบบว่าทิ้งก็เสีย แค่เราจะมาจักบ่อยแค่รูปสะอาดได้เขา
ป้านะ พ่อใหญ่เพิ่นโทรนำได้ไปนะอาวเอ้ยข่อยกำลังไอ้นวดเข้าอยู่มันว่าไปเลี้ยงห่านดอกตำเพียงเด้อ
จะเรื่อง
แน่
ว่ามีอะไรก็เดือหัน
ปานลำเมื่อยขนาดเนาะมันตาเนาะ
ก็เดือหัน
ปะตะเมื่อยนะมันมือนะ
โอ้ đó là quê cho chúng ta đây là ra mình hàng
มันก็ไอ้หุ่นดีซะอันก็ไอ้โจ๊กซองก็ซักเลยอันอยู่ เว้าพื้นเว้าภาษาโซ่กันค่ะเบื้องน้ำปะอุ้ยนะคะท่านผู้ชม
อาบน้ำแล้วอยู่ค่ะมื้อนี้
น้ำสะอย่างค่ะคือเป็นสีฟ้าสีเขียวค่ะเบื้องนี่
โอ้คือน้ำทะเลบักบ้าวะ
เบื้องนี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำสะลาวนะคะเป็นน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะนี่เบื้องนี่
เออน้ำพลังงานเสียที่แสงไหน
เป็นสีฟ้าค่ะ
มันก็เปลี่ยนสี
แจ็คเป็นสีฟ้าแล้วก็งามสะอาดค่ะท่านผู้ชมงามขนาดเลย
ปกติมันเป็นสีฟ้าเหรอ
เป็นสีแดงเนาะ
เออ
เป็นสีฟ้าค่ะ
ไฟพลังแสงอาทิตย์ไปสีนี้
เบิ่งนี่ค่ะ งามอีหลีท่านผู้ชมบ่แม่นแม่เพียวว่าเอาเด้อแม่เพียวว่าเอ้าน้ำนี่ก็เป็น
น่าจะอาบเนาะ
ป้าอุ้ย ทำกระท่อมกลางสระไหมไอ้เคยเราว่าสิเฮ็ดกระท่อม
โอ้ลึกขนาดนี้3 เมตรเด้อ
เอาก็เจ้าก็ปลูกอยู่
โอ้
หิมนี่ไง
เราหมูเนาะ
หนูก็ยังมา นั่งไล่สดเบื้องน้ำเจ้าก็ยังได้เนาะ
โอ้ โอ้แล้วมีเวลาแค่
จักตาค่อยว่า เธอเขาบอกไปไล่สดอยู่น้ำพระอุ้ยให้น้ำสระงามเอาไป ก็ไล่สมะแบตก็หมดมาแต่ธนาคารเขาว่าลมเสียแล้วว่าข่อยหงุดหงิด
งามเด้อน้ำแต่มันล่องแล้วแต่มีงามกว่า
หั่นเหรอบ่งามขนาด จักบัดว่างๆเมื่อใดที่เจ้าว่านนี่นาปางข่อยอาจสิมานั่งไล่สดอยู่นี่ ก็บ่แน่ สะงามค่ะท่านผู้ชม คักขนาดเลยบรรยากาศครับเอ้ยเบิ่งนี่ปลูกบัวแดงค่ะบัวอย่างนั้น
บัวแดงตายหมดมันโค
นี่นะคะนี่งาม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  งามขนาดเลยค่ะน้ำเป็นสีฟ้าค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะณบ้านนี่ป้าอุ้ยนะคะณกุสมานบ้านไม่เพียวเด้อนี่เบิ่งนี่ค่ะ ป่าไม่เจ๊กไม่ห้างยังเต็มอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งป่านี่เบิ่งป่าบ้านค่อยนี่ แต่ของค่อยบ่มีแล้วของค่อยหมดแล้วค่ะ ดันเฮ็ดนาหมดแต่ของป้าอุ้ยยังอยู่เลยค่ะนาตรงนี้หันจักไร่ป้าอุ้ย ฮะเขาสยามนี่จักไร่ นาเจ้านี่ เบ็ดเสร็จแล้วทั้งป่าทั้งอย่างเลย ว่ามันเป็นร้อยไร่มันบอก
28 บวก 20 บวก 16บวกไป
ฮะ
28แล้วก็บวก 20บวก
40 50 66
อะไรฮะ
100
10 26
100เลย
เออ
100กว่า100กว่า100กว่า
ร้อยกว่า
นี่นะคะ มาชมกับแม่เพียวเด้อนี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านแม่เพียวนะคะเบิ่งนี่เด้อบรรยากาศเด้อ มาชมนำกันเด้อ แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงว่ากันเด้อช่องแม่ทำค่ะขอบคุณค่ะ